สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถเก๋งถูกสวยจริงตรงปกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่จกตาแน่นอน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถนะคะคันนี้รถติดแก๊สใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่ภายในกว้างนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ ติดแก๊สด้วยคันนี้ได้เป็น CNG จากโรงงานค่ะกับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก อี ตัว E CNG ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ถ้าซื้อสดไม่เก็บแวตด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันไปพร้อมๆกันค่ะนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นด้านหน้าเดิมๆนะคะ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม ได้กรอบไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้นะคะโลโก้สามห่วงอยู่ตรงกลางชัดเจน กรอบไฟหน้าอันนี้เราทำความสะอาดในในเรื่องของการขัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าสภาพโอเค ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวหนึ่งให้ดูด้านหน้าใกล้ๆกับในส่วนของกรอบไฟหน้านะนี่นะคะ ได้กรอบไฟหน้าสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า สภาพถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะ คันนี้นะคะดูเหลี่ยม ให้ดูเหลี่ยมเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม สภาพถือว่าโอเคนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรง อาจจะมีร่องรอยหินกระเด็นบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่เป็นรอยหินกระเด็นเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสองตามระยะทางการใช้งานเนาะตามระยะการใช้งานเลยเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ถือว่าสภาพในส่วนของโครงสร้างเราการันตีทุกคลิปนะคะ น้ำหนึ่งการันตีทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิว การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังเล่มไม่มีชำรุดโอนได้ปกตินะคะ ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ หรืออุบัติเหตุหนัก ไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ ได้แม็กขอบ สิบหก นิ้ว คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ แม็กเดิมนะคะ แม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ อยู่ตรงกลางชัดเจนเลย ในส่วนของยางถ้ายางปีเก่าไปนะคะ เราก็จะดูแลให้นะคะ เราจะดูแลให้ถ้าแบบตากตาแตกลายงา ตากว่ะ แตกลายงา แตกลายงาเราก็ดูแลให้เปลี่ยนให้ค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นดิสหน้าเอ่อดิสเบรกนะคะดิสดิสเบรกคู่หน้านะคะดิสหลัง เดี๋ยวนะ เป็นดรัมสิ ด้านหลังเป็นดรัมเอ้ยสี่ล้อเลย <laughs> ตายแล้วนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพถือว่าโอเค มีคิ้วกันกระแทกด้วยนะคะ ได้เป็นคิ้วกันกระแทกด้วยนะคะ ติดสเกิร์ตด้วยนะคะ นี่ อ่ะนะคะถือว่าสภาพโอเค เดี๋ยวนึงพาไปดูด้านในกระจกเดิมค่ะนะคะ ฝั่งนี้กระจกเดิม อ่ะนี่ฝั่งนี้ก็กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมรอบคัน ในส่วนของฟิล์มนะคะ คันไหนนะคะ ที่ฟิล์มลอกฟิล์มล่อน หมดอายุหมดสภาพนะคะ น้ำหนึ่งดูแลติดฟิล์มให้ฟรีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในคันนี้นะคะ นี่ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สี่ก้าน ด้านข้างประตูค่ะเป็น Two Tone นะ น้ำหนึ่งให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยนะคะเนี่ยค่ะร่องรอยเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ นี่อ่ะที่เปิดนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็น Two Tone สภาพอันนี้จะเป็นกำมะหยี่นะคะ อันนี้จะเป็นพลาสติก ไม่ใช่พลาสติกสิ อันนี้เป็นหนัง เป็นหนังนะคะ เป็นหนัง อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นหนัง อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นกำมะหยี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะ แผ่นยางรองนะคะ เป็นพลาสติกใสๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า กุญแจเป็นบิดไขสตาร์ท คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ในข้อดีของเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดี ในส่วนของเบาะหนังนะคะ ก็ทำความสะอาดได้ง่าย เดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกท่านได้รับชมในส่วนของเลขไมล์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ก่อนอื่นให้ดูในส่วนของโครงสร้างรถก่อนดีกว่า นี่ค่ะ โครงสร้างรถรอยสปอร์ตเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ นี่สภาพสวยสมบูรณ์ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ เข้ามาดูได้อ่ะ อันนี้สูงไปอาจจะไม่ได้ชนโดน มาดูซิด้านข้างประตูตรงนี้ เนี่ยค่ะ รอยสปอร์ตเมคอาร์ตสวยๆนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาบอกว่ามาหาน้ำหนึ่งได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพารับชมรถนะคะ มีให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันด้วยนะ ในส่วนของเอ่อคอนโซลตรงกลางนะคะ รองรับนะคะใน ซี ดี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แอร์ เป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถดีกว่ามาดูข้อมูลรถกันค่ะ คันนี้นะคะ ข้อมูลรถ ราคานะคะ คันนี้นะคะ ราคาก็ผ่อนสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กลางๆ นะ ราคาตั้งขาย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสอง นะ ปี สองพันสิบสอง CNG สลับเบนซินนะคะ อันนี้เป็น CNG โรงงานนะ นี่นะคะราคาตั้งขาย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คอนโซลตรงกลางด้านหน้าสภาพถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะปรับสภาพให้อีกทีหนึ่ง อันนี้ไฟนะ ไฟไม่ใช่ไฟสิ กระจกตายแล้วนะคะ กระจกมองหลัง <laughs> มีตัวตัดแสง ไฟเฉย แล้วก็มีกระจกตรงฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ นี่อ่ะ power outlet อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ไอ้ตรงนี้ก็คือ แก้วน้ำ มา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องไว้ ป่ะ มาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ สภาพถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ กระเป๋าใส่เอกสารอยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งด้านหลังคนขับไม่มีนะคะ อันนี้ให้ดู ถือว่าสภาพโอเคเราการันตีในส่วนของโครงสร้างค่ะ นี่ รอยสปอร์ตเมคอาร์ตเดิมๆ สภาพสวยเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อ เข้ามาดูได้ เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูดีกว่า อ่ะ นี่ก็คือฝั่งด้านข้างประตู อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม แอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง เซ็นเซอร์ถอย มีเซ็นเซอร์ถอย อันนี้นะคะ ก็จะติด CNG นี่นะคะ อ่ะ ดูด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะคะ น็อตนะคะ น็อตกระโปรง อันนี้ด้านหลัง อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง น็อตอาจจะมีถูกไขเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าหัวน็อต เนี่ยค่ะ อันนี้อาจจะมีไขไปเก็บรายละเอียด เป็นธรรมดาค่ะ รถปี สองพันสิบสอง เนาะ ก็อาจจะมีเก็บรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ ไฟท้ายข้างนี้นะคะ เป็นไทย เป็นโตโยต้า ไทโคยิโตะนะคะ ซีลซิลิโคน ซีลซิลิโคนนะคะ นี่ ก็อาจจะมีเก็บค่ะ คันนี้ อาจจะมีเก็บฝาท้ายเล็กๆน้อยๆ แต่ท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิม อ่ะ มาดู อ่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ เราจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะ ยางอะไหล่เรามีให้ อันนี้นะคะ นี่ ซีล สีไข่ไก่ เดิมแท้แน่นอน นี่ อ่ะ ใครสนใจอยาก เอ่อ สนใจในส่วนของ CNG นะคะ อันนี้เป็น CNG เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้ อ่ะ มา อันนี้ด้านท้าย มาดูในส่วนของนี่ค่ะ CNG จากโรงงานนะคะ จะเติมแก๊สนะคะ เติมแก๊สตรงปั๊ม เอ่อ ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงฝั่งน้ำมัน เติมตรงฝาถังได้ไงล่ะ <laughs> เติมตรงน้ำมันนะคะ แต่ว่าถ้าไปทำมาเนาะ จะต้องเติมด้านหน้าตรงห้องเครื่องนะคะ มาดูอีกสักฝั่งหนึ่งกันค่ะ ภายในกว้างมากๆเลยนะ ภายในกว้างมากๆ เนี่ยค่ะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาดูได้นะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คัน ตอนนี้มากกว่า สี่ร้อย แล้วแหละนะคะ ก็เราก็คัดรถเข้ามาค่ะ การันตีในส่วนของโครงสร้างเดิมนะคะ เราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ แล้วก็รถทุกคันนะคะ ที่นำมาเราคัดเกรดมาทุกคันเนาะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะคะ เนาะ อ่ะ นะคะ และก็ในส่วนของด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้า เพชรยนต์เราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะ นะคะ เราไม่หนีไปไหนค่ะ มา อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ อันนี้เราสตาร์ทรถอยู่เนาะ ก็ถ้าแบบติดแก๊สเนาะ เขาจะไม่ได้แบบมีฝาครอบ ให้ดูตรงนี้ ในส่วนของเบ้าโช้ค น็อตฝากระโปรงนะคะ อ่ะ อาจจะมีถูกไขเก็บรายเก็บงาน เก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆ เนี่ยค่ะ คานหม้อน้ำด้านหน้า สภาพถือว่าโอเคใช้ได้นะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ มีมอกแล้วก็ยังมีสติกเกอร์อยู่ อ่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีตาโตโยต้าอยู่นะคะ มีตาโตโยต้าอยู่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ใครสนใจรายละเอียดตรงไหนก็สามารถแอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่เนาะก็ไม่มีของเหลวนะคะ กระเด็นกระดอนออกมาเนาะในส่วนของตัวน็อตนี่ ให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้นะคะเป็น TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก E นะคะ CNG ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม ใครซื้อสดก็สามารถซื้อได้นะคะ ไม่มีแวตนะคะ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าใครสนใจจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กลางๆ เดี๋ยวหนึ่งหาดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ก็เอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าสลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ หรือและ statement นะคะย้อนหลัง หก เดือนนะ หรือว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สัญญาเช่าที่สัญญาเช่าร้านนะคะ ซื้อใบซื้อขายซื้อของนะคะ ใบซื้อของเข้าร้านนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเท่านี้ค่ะ ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ